ดูท้ายที่
ยิ้มหน่อยยิ้มหน่อย คนงามขยันคนงามครับ เดี๋ยวเดี๋ยวผมจะแชร์ตำแหน่งให้เป็นตามมา
เอ๊ะก๋วยเตี๋ยวเรือ
หนองแสงป้าเอียดค่ะ
น้องแสงครับป้าเอียดนะครับ คุณแม่โฆษณาเลยครับจะไปลง ยูทูบ ให้
เจริญหนองแสงนะคะของป้าเอียดค่ะ
มีอะไรมั่งครับ
ได้ได้ฮะได้ได้ได้
มีน้ำตกน้ำใสค่ะ มีทุกอย่างมีทุกเส้นเลยค่ะ
มี
ได้
ทำมาสามสิบกว่าปีแล้วนะคะ
มีละ
ค่ะสามสิบเจ็ดปีแล้วค่ะ
บอกบอกพี่กัดนะครับบอกพี่กัดหน่อย
เอ่ออยู่อำเภอเมืองนะคะ จังหวัดนครพนมอยู่อยู่เลยโรงเรียนเทศบาลหนึ่งมาค่ะเทศบาลหนึ่งหนองแสงอยู่ในซอยกลางซอยนะคะ
ครับ
ค่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวปักหมุดให้นะครับผม
ค่ะค่ะ
ดูนะครับเครื่องปรุงนะครับมีแคบหมูมีถั่วนะครับมีลูกชิ้นนะครับ
ค่ะ
มีนี่ไข่นกกระทานะครับ ไข่นกกระจอกเทศมีหมูนะครับ
ไอ้นกกระ ไอ้นกกระจอกเทศ
มีมีอะไรนะครับตัวนี้
อันนี้หมูยอค่ะหมูยอทอดค่ะ
นี่หมูยอนะครับแล้วก็มี
ค่ะ ตับหมูค่ะอันนี้ถ้วยจัมโบ้
ตับนะครับ ถ้วยจัมโบ้นะครับนี้ถ้วยจัมโบ้นะครับ บะเลอบะล่านะครับกินให้หมดนะครับมีพริกนะครับมีพริกมีหมู หม้อใหญ่ครับ วันหนึ่งหมดประมาณกี่หม้อครับ
เจ็ดค่ะ
อ๋อเจ็ดหม้อนะครับเจ็ดหม้อใหญ่เนี่ยครับดูวิธีการปรุงของแม่เอียดนะครับ
ค่ะเจ็ดหม้อใหญ่ เออ
ก็ใหญ่เตรียมแล้วปรุงใหม่ทุกปรุงใหม่ทุกถ้วยครับปรุงทุกถ้วยนะครับเราไม่มีใส่เครื่องปรุง
ถ้วยค่ะ ถ้วยค่ะถ้วย
เครื่องเคียงเราก็จะมี มีแคบหมูนะครับอาจจะหมดแล้วนะครับเดี๋ยวจะเติมใหม่ ก็จะมีแคบหมูแล้วก็จะมีน้ำจิ้มนะครับน้ำจิ้มสูตรพิเศษจากทางร้านนะครับ ก็จะมีผักนะครับผักบุฟเฟ่เลยทีเดียว นี่ก็จะเป็นน้องๆนักวอลเลย์นะครับน้องๆนักกีฬาจากหลายๆโรงเรียนนะครับเข้ามา ร่วมชิมนะครับจากทางโรงเรียนวันนี้ วันนี้ ของเราก็จะเป็น วันแข่งเยาวชนแห่งชาติรอบภาคสี่นะครับภาคอีสานนะครับตอนนี้ก็คนเยอะหน่อย มาหลายๆที่ วันนี้แม่เอียดก็ มือไม้ไม่ว่างเลยนะครับ นี่นะครับราคาครับราคาก็จะอยู่ก๋วยเตี๋ยว ก๋วยเตี๋ยวเรือน้องแสงนะครับ ราคานี้ครับ แม่มือไม่ว่างเลยนะครับ
นี่นี่ทานแม่เนี่ย
อ๋ออันนี้ไม่อันนี้ลูกสาวนะครับอันนี้ลูกสาวรุ่นไหนนะครับนี่รุ่นไหน รุ่นไหนรุ่นสอง
รุ่นรุ่นสามแล้วค่ะ
อ๋อรุ่นสามนะครับนี่แม่รุ่นสามแล้วนี่ครับ นี่คุณแม่เอียดนะครับ
จ้า
นี่คุณแม่เอียดรุ่นแรกนะครับก๋วยเตี๋ยวเจ้าของเจ้าของก๋วยเตี๋ยวเรือคนสวยนะครับผม เออ
รุ่นแรกรุ่นแรก
อายุเท่าไหร่แล้วครับคุณแม่
หกสิบเก้าแล้วค่ะ
หกสิบเก้าทำก๋วยเตี๋ยวมากี่ปีแล้วครับ
สามสิบ
ที่ ที่นี่ที่เดียวเลย
ที่เดียวอ่ะ
ที่เดียวตั้งแต่ตั้งมาเลย
จ้า
เนี่ย
เทศบาลโรงเรียนอะไรนะฮะ
เทศบาลหนึ่ง
เทศบาลหนึ่งโรงเรียนหนองแสงนะครับ
โรงเรียน
ใครที่มาเที่ยวที่จังหวัดนครพนมนะครับ ก็เชิญมานะครับ ปักหมุดที่โรงเรียนเทศบาลหนึ่ง หนองแสงนะครับ แล้วก็เข้ามาทางริมโขงเราจะมีซอยเลี้ยวซ้ายนะครับ ถ้าเลยเข้ามาทางก็จะมีซอยเลี้ยวซ้ายจะเจอร้านก๋วยเตี๋ยวคุณแม่เอียดนะครับก๋วยเตี๋ยวเรือน้อง
ก๋วยเตี๋ยวเรือหนองแสงป้าเอียดขอบคุณ
ครับป้าเอียดนะครับ ไม่งั้นก็ถามคนแถวนี้ก็ได้ครับ
แถวนี้ก็ได้
ดังที่สุดอร่อยที่สุดได้เยอะที่สุดในจังหวัดนครพนมนะครับเชิญเลยนะครับ
ไปนะครับ แม่ไปนะครับ